بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นก็ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ที่อัลลอฮฺให้กับผมและก็พี่น้องเรามุสลิมาบาลายบ้านวังลึกคนต่อแห่งนี้ นะครับน่าได้ศึกษาเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับเก้าโมงเช้าก็อัลฮัมดุลิลละห์เพื่อเป็นเนียมัตเป็นบารอกาตรอห์มัตแก่ร่างกายของคนที่ได้ศึกษานะครับเราก็อยู่ในเดือนรายาเป็นเดือนที่ประเสริฐเป็นเดือนที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะฟุ้นฟ้าอยู่ในอามันอิบาดาตนะครับหน้าเดือนที่ดีงามอะไรจะเป็นเรื่องราวของเรื่องศาสนาในการปฏิบัติเราไปอามันในมากๆซึ่งมีอดีตหนึ่งนบีดาเสียปะบสดากะปะดาบุลันรายาบใครที่ได้เนียทำการสดากะบริจาคในเดือนรายาบนี้ seperti sedekah seribu dinar ก็เช่นเมื่ออย่างเขาได้ผลบุญเมื่อเขาได้สดากะถึงหนึ่งพันดินาร์ นะครับน่าถ้าใครเราสดากะไปบาทหนึ่งทวีคูณได้ผลบุญเมื่อเมื่อเราได้ มือเราย้อนลงไปในนะครับในตู้ในขั้นในสถานที่เราบริจาคให้เขานั้นหนึ่งพันบาทนะก็เรียกผลบุญ Dituliskan kepadanya และจะถูกบันทึกไว้ให้อีกแล้วนะกับเขาคนนั้น Tiap-tiap selai bulu roma jasadnya ทุกเส้นขนที่อยู่ในร่างกายนะ คนที่บริจาคในเดือนรายามนี่ทุกเส้นขนในร่างกายของเรานั้น seribu kebajikan หนึ่งเส้นนะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความดีหนึ่งพันความดี ในร่างกายเรา เนี่ยเดือนนี้เดือนประเสริฐ นะครับเราเนี่ยตั้งใจนะลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮ์ นะครับทุกเส้นขนในร่างกายเรานั้นบอกว่ามือเราได้บริจาคได้มือเราเองค่ะซึ่งนี้และสำคัญเราจะได้ผลบุญทุกเส้นขนหนึ่งพันความดี Diangkat seribu darajat และจะถูกยกตำแหน่งให้ถึงหนึ่งพันตำแหน่งแล้ว นะครับในสวนสวรรค์จะได้เห็นเนี่ยให้เราตายก่อน Dihapus seribu kejahatan และจะถูกอภัยให้ความชั่วร้ายถึงหนึ่งความชั่วร้ายที่เราทำผิดพลาดไป นี่ก็ บริจาคเดือนรายาบซะดากะเป็นสิ่งที่ดีงามกับเรา และก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ดีที่สุดให้เราได้ถือศีลอดกันดักไว้ล่วงหน้าคือ puasa pada dua puluh tujuh bulan Rajab ใครที่ได้บวชในวันที่ยี่สิบเจ็ด นะวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรายาบนี้ นะครับ seperti berpuasa enam puluh bulan pahala นะเช่นเขาจะได้ผลบุญเหมือนเขาได้บวชถึงหกสิบเดือน ใครบวชวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้น จะมีผลบุญให้พิเศษเมื่อเราได้บวชหกสิบเดือนเลยผลบุญจะได้รับ Jika disertai dengan sedekah ถ้าหากว่ามีพร้อมกับการทำบริจาควันที่เราบวชอยู่เหมือนกันที่เราได้ทำการซะดากะบริจาคอยู่กันวันนั้นนั้น Seperti puasa seribu tahun ก็เช่นเมื่ออย่างเราจะได้ผลบุญทวีคูณเมื่อเราได้บวชถึงหนึ่งพันปี นี่ผลบุญจะได้รับมานั้นแค่วันเดียววันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นนะครับวันนี้ก็รายาบก็อยู่ในวันที่สิบสี่นะครับสิบห้านะครับและก็ ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นทำไมอ่ะกรณะกบสาระฮาริอิสระเมียรอดเพราะว่ามันความยิ่งใหญ่อยู่ในค่ำคืนนบีเราไปรับลาหมาดห้าเวลา คืนอิสระเมียรอดไงวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นนะครับเราก็ทำการถือศีลอดในวันนั้นได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเราจะได้พบอินชาอัลลอฮ์นะครับหน้าเราจะพบกับเดือนชะบานลาเข้าสู่ทำคืนนิสุชะบานและได้พบเดือนรอมฎอนแต่ประเสริฐขออัลลอฮ์ตาลากับผมและพี่น้องเรามุสลิมะบาลายบ้านวังลึกทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ในอามันอิบาดาตได้รักษาละหมาดห้าเวลาอย่าขึ้นมายังตาหยุดทุกคืนขอให้อามันเราอัลลอฮ์ทรงตอบรับได้เถิดอามีนยาร็อบบะนาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะศอลาตุวัสสลามุอัลลอฮ์บาริกลานาฟีรอญะบินวะชะบานะวะบัลลิกนารอมฎอนวะบัลลิกนารอมฎอนวะบัลลิกนารอมฎอนซุบฮานะกัลลอฮุบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน